อ่ะ สวัสดีครับ วันนี้มาอ่าทำ YouTube ต่อ พอดี ย้ายแม่พันธุ์มาใกล้พ่อพันธุ์ก็เลยได้กินผู้สาวใหม่ครับ ผู้สาวก็ได้กินผู้บ่าวใหม่ ดูดอกดำ ครับ สุดหล่อ เบิร์กเชียร์ พ่อเบิร์กเชียร์กับแม่ ดูดอกครับเพิ่งย้ายมาเพิ่งเอาขี้หมูออกละก็ย้ายตัวที่ผสมไปไว้ใกล้ บริเวณที่เราไว้ข้อใกล้คลอดส่วน แม่พันธุ์ใหม่เราก็จะมาไว้ใกล้ รอผสมกับใกล้ตัวใกล้กับพ่อพันธุ์ ที่สุดหล่อ นอนลงนะนอนลงแล้ว เขาจะเชื่อง เป็นหมู อ้ามมัมมัม ผมสุดหล่อเขี้ยวกำลังออกวันที่เจ็ดมกรานี้ผมจะครบขวบแล้วครับ นะเขาจะนอนนอนครับ เขาจะ เชื่องเชื่องมาก วันนี้โกยอ่าขี้หมูของนั้นเสร็จอ่าอันนี้ผู้บ่าวผู้สาวใหม่กับผู้บ่าว มากำลังมาโกยข้อขี้หมูครับ ไว้ พอมันเยอะ จน แบบ หัวเข่าครับ โกยออกเพราะเดี๋ยวเอาไว้ไปใส่นาเนี่ยโกยออก กับ ภรรเมีย สุดที่รัก ก็อีกแม่หนึ่งก็จะเป็นแม่เบิร์กเชียร์ ผสมละลุ้นอยู่ครับแม่นี้จะ มดลูกอักเสบรักษากว่าจะต้องรอลุ้นว่างวดนี้เป็นไงมั่ง ส่วนแม่อื่นหายไปละรอคลอด อ่าครับมาดูพ่อพันธุ์ต่อ พ่อพันธุ์ประจำฟาร์มผมเนาะหมูดำเมืองช้างก็จะมีพ่อนี้เป็นหลักๆเบิร์กเชียร์ ครับ ยาวใหญ่หนา อ่า ลักษณะตามสายพันธุ์ได้หมด อ่า ใหญ่ใหญ่ อ่าพอลูกเขาก็จะนอนอย่างเงี้ยฮะเห็นไหมฮะ เชื่องมากเชื่องถ้าใครได้นั้นจะเขาบอกว่าดุร้ายเขาก็จะเป็นหมูป่า ต่างประเทศอีกชนิดหนึ่ง เบิร์กเชียร์หรือคุโรบุตะสายพันธุ์ญี่ปุ่นหรือหมูดำซีพีที่ ซีพี เรียกอ่า อ่าทำไมผมต้องเอาดูดอกดำมาใส่ ผมอยากได้เนื้อของ อ่าเบิร์กเชียร์เข้าไปในสาย อ่าดูล็อกอ่าเพื่อจะเอา เนื้อที่เป็นเอกลักษณ์ของเขา ก็เดือนหน้าก็จะผสมละ แม่พันธุ์แปดเก้าเดือนครับ ดูล็อกดำ อ่าโมดอกตัวนี้ได้มาจากอ่าคุณท็อปจากรัตนะอ่าแกแบ่งมาแม่สาว ครับแม่สาว ก็มกราเนี้ยเดือนหน้าเขาจะผสม อ่าส่วนอีกแม่ก็กำลังจะเอาเข้ามาเตรียมคอกก่อนนะ พอดีก็เลยทำ อ่า ก่อน ก่อนก่อนปีใหม่เนอะเออก่อนปีใหม่ ก็เลยมาอยู่ใกล้คอกก็เลยทำคลิปนะ สำหรับ คนที่ติดตามหรือกำลังชื่นชอบในสายพันธุ์นี้ที่สอหากันมาเลี้ยง ครับ ว่าหมูมันเป็นลักษณะเป็นยังไงเป็นแบบไหนเนื้อก็ลองดูครับข้อมูล ใน Google มีเยอะแยะเราดูเอาแล้วว่าหมูแต่ละสายพันธุ์เป็นยังไง ครับผมก็ทำไปตามที่ชอบเนาะ ว่าไปตามที่รู้ผิดถูกอะไรก็ ขออภัยด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามทางช่อง YouTube ครับผม Monchai Style ก็ตราบใดที่ยังมีชีวิตอยู่ก็จะทำช่องทำ YouTube ไปไว้ ให้ได้มากที่สุดตราบ จน ชีวิต จบลง นะฮะก็ฝากติดตามครับขอบคุณครับ